เราเรียกมันว่าความสุข ดูเป็ดเราอาบน้ำสิคะ ถึงว่าจะไม่มีน้ำคลองแต่น้ำกะละมังก็พอช่วยได้ เราเรียกมันว่าความสุขค่ะ ความสุขความสุขของเรา ความสุขของเรากับของใครๆก็ไม่เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เบิ่มเบิ่มนะคะ เบิ่มเบิ่มหก หก เจ็ด มีอีกไหมมีอีกไหมเนี่ย แอบไหม ไม่มีแล้ว วันนี้ วันนี้จบที่เจ็ดฟอง เบิ่มเบิ่มเลยค่ะ มันคือความสุขค่ะ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่ เอาไป เปรียบเทียบหรือดูถูกกันนะคะ ความสุขของเรา กับความสุขของใครนี่คือห่อ ห่อไข่ที่เป็นอาหาร แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว มันพออ่ะ มันพอจริงๆเลย ไม่รู้อ่ะ ใครจะว่ายังไงก็ไม่นั่น เรามีแหล่งอาหารของเราก็คือหอย แหล่งอาหารอย่างหนึ่งคือแหน แล้วคราวนี้เป็ดเราก็มีความสุข ถึงไม่มีน้ำคลอง แต่เขาก็มีน้ำกะละมัง เรามีให้เล่น ถึงจะเลอะเทอะหน่อย เดี๋ยวเราแกบมาโทเท เทแล้วก็ใช้ได้ เดี๋ยวนี้นะมุดกินแหนอยู่นั่นน่ะ ทางนี้ก็มีอีกสองตัวกำลังแซบกันใหญ่ อันนั้นกำลังอาบน้ำเล่นน้ำกันสนุกสนานใหญ่เลย โอ้ย ความสุขของเป็ดแหละ แล้วความสุขของคนอยู่ที่ไหน อยู่ที่มีไข่กิน สองตัวนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็มาไซขน ว้าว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  มีความสุขมากเลย ใครมีความสุขแบบเรามั่ง สุขของเรากับสุขของใครก็ไม่เหมือนกันนะคะ เราชอบแบบเนี้ย มาอีกแล้วหนึ่งตัว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ขึ้นจากน้ำมาแล้ว เนี่ยนะนั่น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 มีความสุขเหมือนกันนะ ไม่มีความสุขเหมือนกันนะ มีความสุข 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 โอ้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  เออ อืม ชีวิตบ้านๆ เศรษฐกิจพอเพียง แค่มีอยู่มีกิน ถึงแม้มันไม่หรูหรา แต่มันมีนะ ไม่เป็นหนี้ ไม่มี อะไรที่มาบีบบังคับให้เราไปทำอะไรที่เราไม่ชอบ ก็พอใจแล้วค่ะ โอ้โห สนุกใหญ่เลยค่ะ สนุกใหญ่เลยค่ะ